อ่ะคราวนี้เรามาดูในเรื่องของตารางพินอินเพิ่มเติมนิดนึงเนาะข้างล่างตรงนี้อะค่ะ จะขอโยกไปอีกหน้าหนึ่งก็คือหน้านี้เรามาอ่านกลอนพินอินกันค่ะ อันนี้ตั้งขึ้นมาแต่งขึ้นมาเองเหมือนกัน แต่งจากแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ แบบมันอารมณ์อินดี้เข้าสิงอ่ะ <laughs> เราลองมาดูกันเนาะเผื่อกลอนนี้ใครชอบจำเป็นกลอนนะคะ เผื่อใครจะแบบจำกลอนนี้แล้วสามารถทำให้ตัวเองไม่สับสนพินอินได้ก็ถือว่าแบบเราซื้อ success แล้วเนาะอ่ะเราลองมาอ่านพร้อมกันเนาะพินอินมีหลายตัวมักสับสน จำกี่หนก็สับสนเป็นประจำ ได้ทีเลยลองแต่งกลอนนำ หาวิธีจำสร้างสรรค์เป็นไอเดีย เริ่มต้นรักบ้านพูดอ้ายเจีย พี่สาวเรียกเจีย น้องสาวเรียกเม่ย ชงชงตี้ที่คุ้นเคย แปลไปเลยว่าพี่ชายและน้องชาย Z O U อ่านว่าโจ แปลว่าเดิน มองผิวเผินดูเหมือนง่ายแต่มักอ่านผิด ลองจำคำนี้กันดูสักนิด ลองจำคำนี้กันดูสักนิด คำว่าจั่วแปลว่านั่ง ใช้ U O อ่ะเห็นไหม Z O U อ่านว่าโจเป็นสระโอ แต่ถ้าเป็น Z U O คือ จั่วแปลว่านั่งเนี่ย มันจะใช้ U O มันต่างกันนะ งงไหม O U O แต่ถ้าเป็น U O มันคืออัว อันนี้คือความแตกต่างนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม อ้ายแปลว่ารัก อ้ายเจีย รักบ้าน เจีย ไอ อี เนาะ เจีย พี่สาว เมย น้องสาว โซง มาจากโซงตี้ มันคือพี่น้องอะค่ะ เนาะ แต่จริงๆแล้วก็คือคำเต็มก็มาจากพี่ชายน้องชาย แต่ที่จริงแล้วโซง โซงตี้ก็คือพี่น้อง โซงตี้เขียนอย่างนี้นะ โซงตี้เนี่ยก็คือพี่น้องเนาะที่เป็นแบบพี่ชายน้องชายด้วยกันเป็นเพศชายแล้วกัน แล้วก็ Z O U อ่านว่าโจแปลว่าเดินหรือไปก็ได้เนาะแล้วก็ Z U O อ่านว่าจั่วแปลว่านั่งนะคะ อันนี้เนาะอ่ะอีกหนึ่งรอบพร้อมกันไป พินอินมีหลายตัวมักสับสน จำกี่หนก็สับสนเป็นประจำ ได้ทีเลยลองแต่งกลอนนำ หาวิธีจำสร้างสรรค์เป็นไอเดีย เริ่มต้นรักบ้านพูดอ้ายเจีย พี่สาวพูดเจีย น้องสาวพูดเม่ย ชงชงตี้ที่คุ้นเคย จำไปเลย <laughs> เอาใหม่ ชงชงตี้ที่คุ้นเคย แปลไปเลย พี่ชายและน้องชาย Z O U อ่านว่าโจ แปลว่าเดิน มองผิวเผินดูเหมือนง่ายแต่มักอ่านผิด ลองจำคำนี้กันดูสักนิด คำว่าจั่ว แปลว่านั่ง ใช้ U O โอเคเนาะ หวังว่ากรนี้จะช่วยให้พวกเราไม่สับสนหรือว่าสับสนมากกว่าเดิม <laughs> นะคะ ประมาณนี้